กับสบายดีพี่น้อง กับสบายดีสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อนเนาะ สบายดียามเช้าพี่น้อง มื้อนี้ก็พบพ้อกับช่องแม่ต้าคือเก่า แม่ต้าสิมาเหน็บผักพี่น้องเอ้ย นี่เด้ มาหดแหละ สิมาเหน็บผักบั่ว มา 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 ลงมาฮั้วมาสวนคือเก่าพี่น้องเอ้ย เช่นเก่าเช่นเคยแหละ สิเป็นหญ้าจำสวนนี่แหละ อยู่แต่กับฮั้วกับสวนนี่แหละเฮานะ บ่ได้ไปทางใดมาทางใดดอก เป็นหญ้าจำสวนอยู่นี่แหละ หมากอึเฮาก็ได้ มื้อแลงให้พ่อต้ามาเอาน้ำใส่ กำลังเป็นต่อม กำลังเป็นต่อมหมากแล้ว ลามเครือละ เสียงไปเสียงกระดกกระดก หวิดกันบ่ มาเด้อ มาเด้อ ไผว่างก็มาปลูกผักบั่วซ่อยแหน่เด้อ เด้ ผักบั่วแม่ต้าหดไว้เมื่อวาน ย่านเพิ่นเหี่ยวเลยหดน้ำไว้ นี่ บั่วเลย นี่ สิพอหรือบ่แหละ <coughs> ว่าโธ่ ย่อกระสอบออก เขียดเต้นโคบๆ ออก <laughs> เขียดมาซน แล้ว แล้วก็สิลิหมากสาลีน้อยให้ ซุมนี้ก็ยังทันได้ลิ โอ้ เวียกหลายพี่น้องเอ้ย มา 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 ไผว่างก็มาเหน็บผักนำแหน่พี่น้อง หากเราลืมขากล้องนะ พาอยากลงมา ถือหยังถือยา ลืมซ้ำ <coughs> นี่ เหน็บผักบั่วนำกัน นี่เด้พี่น้อง <coughs> สิเป็นผักบั่ว สิเป็นผักบั่วเลยพี่น้องเอ้ย นี่ ถ้าบ่พอเฮาก็สิหามาตื่มใส่ให้มันพอสองหนาน แล้วก็สิเก็บผักเสี้ยนต่อนะ ผักบั่วหัวเฮานะ ได้หนานเดียวแหละอยู่มานา อยู่เฮือนได้หนานหนึ่งก็หลกไปแล้ว <coughs> นี่พี่น้อง หมากนะ ตาสะออน แกงใส่หน่อไม้มื้อนั้นน้องเนตรว่าหวานหวานว่าซะ สั่งจองเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ ไผอยากได้หมากแตงเขียวแกงใส่หน่อไม้ สั่งจองเข้ามาได้ เป็นดอกหมากเหลืองหุ่งอยู่นี่ สองขยะอยู่นี่ บ่เกิน 4-5 มื้อก็ได้เลยนี่ ตอนนี้ใกล้แล้วตอนนี้นี่ ดอกยุบเลย แตงเขียวเฮา ผัดกินกะแซบเขาเจ้าว่า แกงกะแซบ อันนี้ผักเสี้ยนเฮานี่ สองหนาน เด็ดมื้อนั้น มื้อนี้ขึ้นอีกแล้ว สิได้เด็ดอีกแล้ว ไผว่างก็มุดจอมาซ่อยแน่พี่น้อง มา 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 มาบงผักบั่วนำกัน ตอนสวยก็สิลงมาขุดหนานผักกาด เบี้ยผักกาดก็ใกล้สิพอบงแล้วแหละพี่น้องเอ้ย งามไว ปลูกหมากอึนำ หมากอึแม่ต้าก็ซื้อมาเลยสองซอง ปลูกไว้ พอได้อันกินเดือน 5 เดือน 6 ถ้ามันเป็น ถ้ามันบ่เป็นก็จบกัน เดี๋ยวแม่ต้าเหน็บก่อนพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยพี่น้อง แล้วแล้ว หนานบักยาวเด้ พี้ ตั้งแต่พี้ซอดพู้น อันนั้นก็แล้วแล้ว เหลืออยู่น้อยหนึ่งพี่น้อง แม่ต้าก็สิไปขุดใส่อีก ปลูกให้มันหมด ขุดหนานใส่อีก ไปเอาน้ำมาหดก่อนบาดนี้ ปลูกแล้วต้องหดน้ำ มันจั่งสิบ่เหี่ยว เพื่อสิขึ้นได้กินข้าวนี่นะ ประมาณพู้นแหละ 9 โมงพู้นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อ เดี๋ยวไปเอาน้ำมาหดก่อนเด้อพี่น้อง ปลูกผักบั่วแล้วก็มาเป่งน้ำใส่ผักบุ้งพี่น้อง พ่อตาลเอาน้ำเข้าหมากสาลี เหน็บผักเลยเด้ ต้นละสองหมากนะ มันสิใหญ่อยู่บ่เนาะ ฮะ นั่นแหละ ฮอดสามก็มี ลีออกโลดตัวสามน่ะ ฮะ มันบ่ใหญ่เบิดดอกสามน่ะ อันนี้ผักบุ้งพี่น้องเอ้ย ไผสนใจอยากได้ผักบุ้งไปผัดไปกินกับตำกับแกงหน่อไม้ ทักแชทเข้ามาเด้อพี่น้อง ป๊าด ยาวคักอีหลีเหรอผักบุ้งขนาดนี้ นี่พอ ซุ่มสุอยู่ ทักแชทเข้ามาเด้อ ผักบุ้ง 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 มัดบ่แพงดอก มัดละ 10 บาทก็ขาย พร้อมส่งแล้ว พร้อมส่งแล้ว ผักบุ้ง ผักบุ้ง งามคักเลย ตำมั่วตำซั่วเด้ ยุบ เป่งน้ำใส่ เป่งน้ำใส่แห้งผื่นขึ้นแล้วน่ะ ป้าลุงคนใดอยากอุดหนุน ซื้อแจกซื้อยายหรือว่าซื้อให้พี่ๆน้องๆ ก็ทักแชทเข้ามาได้เด้อ เม้นเข้ามาได้เด้อ ผักบงแม่ต้ายังอยู่นานหนึ่งพี่น้องเอ้ย จัดส่งให้พร้อม มัดละ 10 บาท ส่งพร้อม นี่สาลีตัวรุ่นน้อยนี่ รุ่นน้อยก็เหน็บผักแล้ว ว่าเพิ่นสิบ่ขึ้นปานนี้ สุดท้ายเพิ่นก็ขึ้นอยู่เด้ คิดมันบ่งเข้าจนคิดว่าบ่ได้ทุนคักๆพู้นแหละ บ่ได้ทุนดอกว่ะ แล้วพัดนั่นน่ะมันมา โอ้ย หมากอึเฮากะ อะไรมันคือบ่จับพอหมากอึนี่ ต้นนี้เหี่ยวเข้าเลย โอ้ มันมีแนวอันนั้นได้นี่ แมงไม้ซี่มันได้นี่ นั่นน่ะ หมากอึ เอาอันนั้นมาสีดมันใหม่แน่เด้อ พัดโก้นะ ว่าคันสิสมกะดอกพางกะยังบ่ได้บานหั่นน่ะ ดอกพางกะกำอยู่ ดอกพางกะกำอยู่ หากบ่ได้บาน มันบ่มีหาดอกสิสมมันน่ะ เป็นหมากบ่แหละ เครือหนึ่งเท่าได้หมาก หาลุ้นเบิ่งอีก หมากสาลีรุ่นน้อยพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันเป็นพันธุ์เหลืองเด้อนี่ พันธุ์หวาน สิใหญ่หรือบ่ใหญ่ส่ำใด ลุ้นนำหลังหากันในผัก นี่หมากพริกเฮานี่ เอ้ย หมากพริกกะปีนี้นะบ่งามพี่น้องเอ้ย บ่คือปีที่แล้ว ปีที่แล้วมันลมบ่หลายเด้ ปีนี้มันลมหลาย ลมดุ หยุดจักหน่อยลม หยุดจักหน่อยลม หยุด 2-3 มื้อลมอีกแล้ว หยุด 2-3 มื้อลมอีกแล้ว มันก็เลยบ่อยากงาม ก็เด้ ดอกกำ ทั้งดอกทั้งหมาก สาลีเฮาตัวนี้ก็ส่ำใดแล้ว ยังบ่ทันได้แกะเบิ่งในเพิ่น นี่บ่งเข้าหมากแล้วอันนี้ บ้งเจาะหมากเลย กะเทินบ้งเจาะหมากแล้วนี่ เบิ่งสิแกะเบิ่งในเพิ่น หมากบักใหญ่บักใหญ่อยู่เด้พี่น้องเอ้ย มาลุ้นเบิ่งแต่บาดตัด บ้งอยากเข้าหมากนำแล้ว เฮาบ่ได้สีด สีดมันก็สีดบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย มันสูงแหละ มีแต่หาขาเอา ได้ส่ำใดก็เอา อันนั้นตั๊ว นี่หมากพริกเฮา หลังจากที่แดดออกมาเบิ่งดูยอด ยอดหมกยอดใหญ่ขนาดใด คันลมมาแล้วหยุดค่ะโลด คันแดดออกมาแล้วไคแน่มีแฮง ยอดเพิ่นก็ขาวขึ้นมาเลย ทางนี้งัวบ่ได้กิน ทางนี้งามแน่ มะเขือกะกำลังดอกกะป่ำอยู่พี่น้องเอ้ย กำลังเริ่มเป็นแหละ แตกยอดชุมสุซิมสีแบบนี้กะปวดได้พี่น้องเอ้ย ม่วนได้ปลูกก็ได้ เห็นแบบนี้เฮากะดีใจเด้ เครื่องปลูกเฮามันอุดมสมบูรณ์ ดอกมะเขือ เบิ่งลงมากะพอลงได้ มาแยงกะพอแยงไง มันงามเลยนี่ มันขี้ร้ายแล้ว โอ้ย ขี้คร้านอยากลงมาพู้นแหละ อันนี้กำลังเป็นดอกพี่น้องเอ้ย หมากพริกปีเฮานะ ผักกาดก็ใกล้สิพอบงแล้ว แม่ต้าก็ลงมาขุดหนานผักอันสิหว่านหอมป้อมแน่ แล้วก็ไปอันปลูกผักบั่วแล้ว แล้วก็สิเอามา มันเหลือมาก็สิมาเหน็บอยู่นี่ แล้วก็สิมาหว่านหอมป้อมอยู่นี่ ก็สิไปอันหดอันมะเขือตัวนั้นอีก มะเขือตัวเฮาปลูกใหม่พู้น อยู่ข้างอ่างพู้นก็งามๆเลยเด้ ขึ้นเบิดแล้วเด้พี่น้อง ตัวนั้นก็เสียดายเบี้ยมันก็เลยไปเหน็บใส่อีก นั่นแหละบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ต้องได้ปลูกได้ฝัง ได้เป็นอาชีพเสริม ไคกว่ายามแล้งเฮาเนี่ยอยู่ล้าๆ นั่งอยู่ซื่อๆ ได้ เฮาบ่จักแนวหาเงินได้พี่น้องเอ้ย จักสิหาแบบใด เฮาได้ปลูกได้ฝัง เฮายังคิดต่อนั่นต่อนี่ สิได้ ใกล้สิได้ขาย โตนั้นสิได้ขาย สาลีเฮาก็เป็นในแน่แหละได้พี่น้อง เริ่มเป็นในใสขึ้นมาแล้ว เดือนออกใหม่ กะว่าเดือน 4 ออกใหม่ ใกล้สิบุญเฮือนหินนี่ต้องได้ตัดพี่น้องเอ้ย สาลีเหนียวหวาน ต้องได้ตัดไปนำแหละ สำหรับคลิปนี้แม่ต้าก็สิได้ลาเลยเด้อพี่น้อง ไปหดบักเขือก่อน พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า ฝากเบิ่งฝากชม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องแม่ต้าแล้วก็ช่องน้องพาโชคนำแน่เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากซ่อยเชียร์ซ่อยดันแน่พี่น้อง สบายดี